รุ่น ที่เห็นอยู่ตรงนี้ไม่ต้องพูดอะไรเยอะนะครับ นี่ก็เป็นต้นเจ็ดวันนะครับ คนดูก็นะครับต้องบอกน้องๆก่อนนะครับว่าในอาทิตย์หน้าครับ ก็คือจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยคือพี่ไม่ว่างไลฟ์เลยนะครับ ก็คือพี่ไม่อยู่นะครับ พี่ก็เลยปลูกต้นเจ็ดวันครับ แล้วเดี๋ยวพี่จะมารีวิวนะครับ ว่าได้เงินเท่าไหร่ เนี่ยทุกคนลองดูได้เลยนะครับ ต้นหนึ่งก็ผมได้อยู่ เก้าหมื่นห้าพัน ครับ นี่ครับก็จะได้ประมาณนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกครับ ประมาณ อ่ะตีไปก็หกแสนนะครับคุณดู แล้วก็มีเซิร์ฟพัทด้วยก็คือมันก็จะคูณสองครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ครับ แต่ผมเชื่อว่าก็คือได้เจ็ดแสน up นะครับ ง่ายๆ เอาง่ายคือทีเด็ดทีใจอะครับ ก็ลองแบบคือพี่ใช้เวลาดองก็ค่อนข้างนานครับ ก็ต้นหนึ่งมันหมื่นห้าก็เท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกต้นก็สี่หมื่น สี่หมื่นห้า หกต้นก็เก้าหมื่นอ่ะ เก้าหมื่นรวมค่าดินด้วยก็ประมาณเกือบหนึ่งแสนสองหมื่นครับ ในการลงทุนในการปลูกต้นไม้นี่นะครับ จะมาดูนะครับว่าคุ้มไหมครับ แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นไม่ได้ผมแนะนำว่าปลูกต้นข้าวโพดเหมือนเดิมดีกว่าครับ แต่ว่านี่คือผมไม่มีเวลาว่างครับ ก็ปลูกให้คนดูดูเลยกันครับว่าได้เท่าไหร่ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ไปละ